สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศสวนพอเพียงของเรานะครับ บรรยากาศรอบๆนิดๆนะครับ เดินเข้ามาทางนี้ก็จะเจอใส่ต้นกล้วยน้ำว้านะครับ ซึ่งปลูกได้อายุไป1 ปีนะครับ ก็ได้ไป1เครือแล้วนะครับ แต่ละกอนะครับ ก็ออกมาเครือที่2แล้วนะครับ เครือที่2ออกมาแล้วครับ ต้นแรกนี้เราได้ไปแล้วนะครับ1เครือนะครับ เราก็ได้ไถปั่นแบบนี้นะครับ เตรียมปลูกผักไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ เครือที่2ออกมาแล้วครับ กล้วยน้ำว้าปลูกง่ายครับท่านผู้ชม ใครมีพื้นที่ว่างๆเล็กๆก็ปลูกได้นะครับ กล้วยก็มีราคานะครับ ใช้ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งลูกแล้วก็ทั้งปลีของเขานะครับ เดินมาทางนี้ครับท่านผู้ชมครับพาชมบรรยากาศเล็กๆนะครับ ตอนสายๆวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นกอไผ่ของเรานะครับ ที่ไว้ใช้ไม้นะครับ นี่ครับ นี่ก็กอไผ่ของเราครับ มาทางนี้ก็จะเจอใส่บ่อเลี้ยงปลาดุกของเรานะครับท่านผู้ชม เราใช้เลี้ยงปลาดุกนะครับ น้ำเราจะเอาเข้าไม่เยอะนะครับ เอาเข้าแค่นี้พอนะครับ เพราะว่าปลาดุกนี่เป็นปลาที่เกเรครับ ถ้าเอาน้ำเข้าสูงๆนะครับ เขาก็จะออกได้นะครับ ออกไปหลายตัวแล้วครับ ช่วงที่เราไม่ได้ดูน้ำนะครับ ช่วงที่รับจ้างดำนาอยู่นะครับ ถ้าไปทางโน้นก็จะไปเจอใส่ต้นมันสำปะหลังนะครับ สำปะหลัง5นาทีนะครับ ต้มนี้5นาทีสุกนะครับ แล้วก็เอาไปทำอะไรก็5นาทีสุกนะครับ มันสำปะหลัง5นาที น่าอนุรักษ์น่ารักษาไว้นะครับ นี่ครับขุดไปกินหลายรอบแล้วนะครับ ก็ปลูกบริเวณใกล้ๆต้นกล้วยนี่แหละครับ รอบๆคันสระนี่แหละครับ ปลาดุกเป็นปลาที่เกเรครับท่านผู้ชม ถ้าเอาน้ำขึ้นเยอะๆนะครับ เขาสามารถไต่ออกได้เลยนะครับ เราต้องเอาน้ำออกแบบนี้นะครับ ช่วงที่ไม่ได้ดูน้ำนะครับ ก็ออกไปหลายตัวนะครับ นะครับ เดินมาทางนี้ครับ เอาขึ้นมาทางนี้ก่อนนะครับ ชมบรรยากาศเล็กๆครับ สวนพอเพียงของเราว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ เอาครับ ขึ้นมาทางนี้ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ยามสายๆวันนี้นะครับ ร่มรื่นครับวันนี้ อากาศก็ไม่ร้อนจัดนะครับ ครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ครับ สังเกตเห็นว่าเราได้ทำสวนไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราใส่แป๊บแบบนี้นะครับ ให้น้ำครับท่านผู้ชม วิ่งให้น้ำเลยครับ แป๊บวิ่งให้น้ำแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกมะเขือยาวนะครับ ครับ ปลูกมะเขือยาวประมาณ 200 กว่าต้นนะครับ แล้วก็ที่เห็นแป๊บวิ่งไปไกลๆตรงนู้นนะครับ เราได้หยอดผักนะครับ ผักกวางตุ้งดอกนะครับ หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ แล้วก็ให้น้ำแบบสายน้ำพุ่งนะครับ นะครับ เราวิ่งแป๊บแบบนี้เลยนะครับ พาให้ดูครับ นะครับ วิ่งแป๊บไปเลยครับ แป๊บท่อเมนนะครับ นี่ครับ วิ่งไปถึงตรงโน้นเลยนะครับ เราก็ได้หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าออกจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าเรามีวิธีหยอดอย่างไรนะครับ แล้วออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ข้างหน้าตรงโน้นเราก็ปลูกกล้วยไว้นะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าเหมือนกันนะครับ บางกอก็งาม บางกอก็ไม่งามนะครับ นะครับ พามาทางนี้ครับ ตรงนี้ก็ปลูกมะเขือยาวนะครับ มะเขือยาว มะเขือยาว แป๊บตรงนี้นะครับ เราวิ่งจากปั๊มน้ำมานะครับ ปั๊มน้ำตรงนี้นะครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดูปั๊มน้ำ ปั๊มขึ้นมาจากสระตรงนี้แหละครับ ครับ เราจะมีบอลวาล์วทุกตัวนะครับ ถึงเวลาให้น้ำเราก็ให้ทีละสองเส้น สองเส้นนะครับ ถ้าเส้นยาวๆก็สองเส้น เส้นสั้นๆก็เส้นเดียวนะครับ มะเขือยาวก็เริ่มติดแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้หยอดก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะออกมาแล้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ ผักของเราครับออกมาแล้วบางส่วนนะครับ นี่ครับ เราปั๊มน้ำจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ ปั๊มน้ำของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อสายไฟขึ้นมาต่อสวิตช์เลยนะครับ เมื่อมาถึงก็ กดสวิตช์แล้วก็ ปล่อยบอลวาล์วเลยนะครับ ให้น้ำผักนะครับ ตรงนี้เริ่มออกแล้วนะครับท่านผู้ชมดูครับนี่ครับ ครับ เริ่มออกใบแล้วนะครับ นี่ความยาวก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับ ตรงโน้นก็ประมาณ 70-80 เมตรได้นะครับ ความยาวนะครับ นี่ครับ เริ่มงอกแล้วครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผักของเราเริ่มออกแล้วเอา ย้ายก่อนครับ เราใช้ สายน้ำพุ่งแบบ3รูนะครับ แบบนี้ครับ ป้องกันแสง UV นะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะซื้อก็เอารุ่นที่ป้องกันแสง UV นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูยี่ห้อนะครับ นี่ครับก็เป็นรุ่นนี้นะครับ ของซันฟูนะครับ ผมใช้ตรงนี้มาตลอดนะครับ ใช้ทนใช้ทานนะครับ นานหลายปีครับ เราก็สามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับ เอามาตรงนี้ครับ นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศ สวนของเรานะครับ บางส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็ส่วนอยู่ข้างหน้านะครับ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ นะครับพาไปดูที่ต้นกล้วยนะครับ กล้วยของเราก็ปลูกไว้ หลายๆจุดนะครับท่านผู้ชม จุดไหนที่ว่างๆก็ปลูกไว้เลยนะครับ เราไม่ต้อง ให้ปุ๋ยให้อะไรเขาก็ โตเองนะครับ ครับอย่างกอนี้ก็ นะครับออกลูกแล้วนะครับ นี่ครับ ออกลูกมาแล้ว ใกล้จะแก่แล้วนะครับ นี่ครับสายน้ำพุ่งสายน้ำพุ่ง ตรงนี้ยังไม่ออกนะครับ ผักของเรา ออกเป็นบางส่วนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อแป๊บมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะปลูกผักอีกนะครับ ว่างที่ไหนปลูกครับต้นกล้วยครับท่านผู้ชม ข้างหน้าโน้นก็แก่แล้วครับโอ้โหดูครับ ครับเราหยอดผักเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้ครับเดี๋ยวถ้าออกมาก็จะ พาท่านผู้ชมมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศสวนพอเพียงของเราครับ โอ้ตรงนี้แก่แล้วนะครับ ก็จะได้เอาลงแล้วนะครับนี่ครับ ดูครับ แก่จัดแล้วแก่จัดแล้วนะครับ อีกสัก2-3 วันก็จะได้เอาลงแล้วนะครับ ข้างหลังนี้ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้าอะไรเลยนะครับ ก็จะได้มาตัดหญ้าแล้วก็ เอารถไถมาปั่นนะครับ ก็ปลูกผักปลูกอะไรได้นะครับตรงนี้ นะครับสวนพอเพียงของเราครับ ก็บรรยากาศเป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ค่อยๆทำไปนะครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ สวนพอเพียงของเรา ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมก็นำมาเป็นแนวทางได้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ